อา ส่วนไหนๆพูดถึงเพื่อไทยแล้วก็มันอดไม่ได้ที่ต้องถามถึงคุณทักษิณซึ่งตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะคะ ประเมินทิศทางหน่อยว่าการที่คุณทักษิณอยู่ในเรือนจำเนี่ยจะเป็น เอ่อ ปัจจัยเรียกคะแนนสงสารเป็นผลบวกผลลบอะไรต่อยังไงของเพื่อไทยไหมคะคุณนิพิฏฐ์
ผมคิดว่าไอ้ไอ้ความสงสารเนี่ยมันก็เป็น เอ่อ เอ่อเป็นเป็นเรื่องธรรมดาของคนไทยนะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเอ่อพรหมวิหารสี่มันก็ต้องสารเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอุเบกขานี่แหละแต่ว่า
ครับ
อืม
ผมว่าอุเบกขาดีกว่า
อืม
สำหรับคุณทักษิณนะวางเฉยดีกว่า
ครับ อืม
นะครับวางเฉยว่ามันมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
นะครับถ้าเราถ้าเราเมตตาก็ อย่าให้ท่านโดน สนับสนุนเจ้าพนักงานอีกข้อหนึ่งก็แล้วกัน
<chuckles> ครับ
อืม
นะครับเพราะมันมีคดีต่อแน่ครับผมผมอยู่ตรง
ครับ
ค่ะ
นี้ผมรู้เลยนะครับก็
อืม
ก็คิดว่า ฟื้นยากนะครับฟื้นยากเพราะว่า คนที่บอกว่าคุณทักษิณเป็นวีรบุรุษเนี่ย ในเรือนจำก็วีรบุรุษเยอะนะทางนั้น
อืม <chuckles>
นะครับเป็นแสนแสนคนนะ
อืม
ครับ
นะครับคือคือค่านิยมแบบนี้ผมคิดว่า มันต้องล้างนะต้องยอมรับว่าเขาทำผิดจริงแล้วก็ต้องยอมก็ยอมรับโทษแล้วเราก็อโหสิผมเนี่ยอโหสิก่อนเพื่อนเลยคนยังด่าผมเลยว่าเออสู้มาตั้งนานอโหสิแล้วหลายคนยังไม่อโหสิเลยเพราะผมอโหสิแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าอย่าอย่าทำแบบนี้เลยอย่าอย่ายึดถือคุณทักษิณว่าเป็นวีรบุรุษเลยเป็นตัวอย่างเลยเท่านั้นนะครับครับครับ
อืม ค่ะ แล้วจริงๆเรื่องนี้เนี่ยในมุมคุณนิพิฏฐ์เนี่ยมองว่ามันเป็นตัวอย่างให้กับข้าราชการด้วยไหมคะ ในกรณีที่หลายคนก็เข้าไปมีส่วนเกี่ยวพันแล้วก็มีชื่ออยู่ในการดำเนินคดี เอ่อ ใน ใน ในการสืบสวนของปปช.ในตอนนี้มัน มันจะเป็นตัวอย่างหรือบรรทัดฐานยังไงต่อไปไหมคะ
อันนี้อันนี้สำคัญมากนะครับผมคิดว่า
ครับ
อืม
ข้าราชการก็ต้องดู กรณีของคุณทักษิณเป็นตัวอย่างนะครับว่า
ครับ
วันที่เขา มีอำนาจได้เราไป ใช้อำนาจที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายเพื่อช่วยเหลือเขาอย่างนี้มันอันตรายมากเลยนะครับ
ครับ
อืม
มันอาจจะไม่ไม่ ไม่เกิดขึ้นในวันนี้แต่ว่าวันข้างหน้าเวลาอำนาจมันเปลี่ยนนะครับมันมันจะเกิดขึ้นแน่มันจะมาแน่เพราะฉะนั้นต้องต้องระวังข้าราชการก็ต้องระวังเป็นเป็นหลักในการบังคับใช้กฎหมายเลยต้องระวังครับดูเรื่องนี้เป็นตัวอย่างแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับครับ
อืม
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยคุณนิพิฏฐ์ เดี๋ยวใกล้ๆเห็นว่าเดี๋ยวนะคะคุณนิพิฏฐ์วันที่
สวัสดีครับ
สิบแปด ใช่ไหมที่จะมีประชุมของพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ
โอ้ผมไม่ได้ยุ่งกับเขาหรอกผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเขา
<laughs> ค่ะ
<chuckles>
อ่ะ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวคุณนิพิฏฐ์เป็นสมาชิกเมื่อไหร่เรามาคุยกันอีกที
<laughs>
หรือใกล้ๆเนาะ
ได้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 ครับได้ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับๆ ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มากครับ
สวัสดีครับ
คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะคะ